สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ Random ที่มีหัวข้อชื่อว่า ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ที่สำคัญบีอ่านตามหน้าไพ่นะ ขอให้คุณนะคะเปิดใจรับฟังในสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ในความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ อืมใบแรกขึ้นมาไพ่ก็ฟ้องเลยนะว่ามันมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้นในความรู้สึกเนาะ มันมีความไม่ชัดเจนนะคะในความรู้สึก แล้วทำให้รู้สึกว่าไม่มั่นใจด้วยนะคะ บางคนอาจจะปล่อยมือกันแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ บางคนก็กำลังจดจดจ้องจ้องอยู่ว่าจะเอาอย่างไรดีนะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูแล้วเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าน่าจะคิดกันไปคนละมุมอ่ะ อ่า จริงๆด้วยนะคะ คิดกันไปคนละมุมนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้หันหน้ามาพูดมาคุยกันอะอืม ความสัมพันธ์นี้น่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีสถานะที่ชัดเจนแล้วนะคะ นะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าหันหน้ามาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกันหรือว่า เอ่อ พูดถึงความรู้สึกที่แท้จริงของกันและกันนะคะ มันสามารถที่จะกลับมาเป็นรักที่ดีได้นะคะ แต่เนี่ยไพ่ของคนดื้อน่ะขึ้นมานะ ไพ่ของคนขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะคะ ไพ่ของคนที่เรียกว่าอืม ตามติดนะ มีการเช็คนะคะ มีความรู้สึกที่ว่าอยู่ตรงไหนก็ต้องรู้อะว่าเธอไปทำอะไรอยู่นะคะ กลับบ้านดึกหรือยังไงนะคะ อยู่กับใคร คือเหมือนกับว่าจำเป็นจะต้อง เอ่อ บอกให้อีกคนนึงนะได้รับรู้ทุกการเคลื่อนไหวเลยจริงๆ จะหายไปนี่ไม่ได้เลยนะคะ อืม ต้องบอกว่านะคะ มีความขี้หึงมากจริงๆ แล้วมันทำให้อีกคนนึงเนี่ยค่ะ บีไม่รู้นะว่าคนที่ขี้หึงเนี่ยเป็นคุณหรือว่าเขา แต่มันทำให้อีกคนนึงนะคะ รู้สึกถึงความอึดอัด รู้สึกถึงความเผด็จการในความสัมพันธ์ รู้สึกเหมือนกับว่ามันขยับไปไหน รู้สึกว่ามัน มัน มันยากจังเลยนะคะ แล้วเป็นแบบนี้นะมาตลอดในความสัมพันธ์ นะคะ ค่อนข้างที่จะ สร้างความเจ็บปวดแหละ สร้างรอยร้าวแหละค่ะในความสัมพันธ์เนาะ พอไพ่ก็ออกมานะคะ ในพลังงานเนี่ย มันก็มีสิบดาบเนี่ยปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ตอนนี้ความสัมพันธ์มีการจบแล้วนะคะ เพราะไพ่เดทขึ้นมามันชัดเจนมากเลย อ่า เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันมีไพ่ของการปล่อยใช่ไหมคะ มันในไพ่ของความรู้สึกเหมือนกับว่า อยากเทละ ความสัมพันธ์นี้เหนื่อยละ ไม่อยากจะไปต่อละนะคะ รู้สึกรับไม่ไหวกับอารมณ์นะคะ เรียกว่า อืม อีกคนนึงน่ะควบคุมจริงๆในความสัมพันธ์เนาะ เพราะฉะนั้นเรานะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ ความสัมพันธ์มีการจบแล้วนะคะ อืม มีการจบออกมาแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็มันมีความรู้สึกเหมือนกับ คุยกันน่ะ มันก็ไม่มีเหตุมีผลในการพูดคุยเลยนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยนะกับความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างหนักในความสัมพันธ์จริงๆ เพราะว่า ไพ่สิบไม้นะคะ มันขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วที่สำคัญน่ะ สิบไม้อะค่ะ ขึ้นมาต่อจากไพ่หก หกไม้นะคะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้นะแต่เดิมเลย เคยเป็นความสัมพันธ์ที่ประคับประคองกันด้วยความเข้าใจนะคะ เคยเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ อยากที่จะอยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ พยายามที่จะเข้าใจกันและกันมาก่อนนะคะ แต่พอความสัมพันธ์มันชัดเจนขึ้น นะ ความสัมพันธ์มันชัดเจนขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวกันหรือว่ามีสถานะนะคะ ที่มันชัดเจนขึ้นกว่าแต่ก่อนน่ะ ก็เริ่มมีความหึงความหวงเข้ามาแทรกนะคะ ก็เริ่มมีความระแวงความไม่ไว้ใจอะค่ะ ปรากฏขึ้นมาในความสัมพันธ์ พอบีมองว่าตอนที่คุณน่ะเป็นคนคุยกันน่ะนะคะ แล้วยังไม่ชัดเจนหรือว่าบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนแบบนี้นะ อ่า ในตอนนั้นนะคะ ก็มันก็ยังไม่ได้มีอารมณ์ของความหึงความหวงหรือว่าการตามติดกันขนาดนี้นะคะ แต่พอมีสถานะที่มันชัดเจนขึ้น ก็เริ่มนะคะ เริ่มมีความรู้สึกแบบนี้ แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วย มีกำหนดกฎเกณฑ์มากๆ แต่อย่างที่บีพูดไปว่าพลังงานนะคะ ของคนที่วางกรอบเนี่ยนะคะ หรือขี้หึงขี้หวงเนี่ย มันอาจจะเป็นคุณหรือว่าเขาก็ได้ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะ บีไม่ได้แยกอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันจึงทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกถึงความเบื่อหน่ายจริงๆ เพราะว่าไพ่สี่ถ้วยอะค่ะ มันชัดเจนนะคะว่าไพ่สี่ถ้วยที่ออกมาตรงนี้น่ะ มันมี มันมีความรู้สึกว่ามันเบื่อหน่าย มันเหงา มันท้อนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่บางครั้งเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะคะว่าอีกคนนึงน่ะคิดอะไรอยู่กันแน่นะคะ ก็ไม่เข้าใจว่านะคะ คนที่ขี้หึงขี้หวงเนี่ยทำไมถึงไม่ยอมที่จะรับฟังเหตุผลเลย อืม เพราะบีมองว่าคนที่ คนที่ อ่า เหมือนกับเป็นคนที่พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์อะมันไปต่อได้อะค่ะ ก็คือพยายามพูดแหละนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ราชินีถือ ถือเหรียญขึ้นมานะคะ คือเป็นไพ่ของคนที่พยายามพูด พยายามมีเหตุและผล พยายามที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันอยู่ในจุดที่ตรงกลาง แต่สุดท้ายเราน่ะจนแล้วจนรอดนะคะ มันก็ไม่สามารถจริงๆนะคะ นี่คือเรื่องราวนะคะ โดยประมาณที่ปรากฏขึ้นมาบนหน้าไพ่นะ เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์นี้นะในณขณะนี้นะคะ น่าจะมีการห่างกันไปแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะแค่พักความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ได้จบความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เรื่องราวอาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา หนึ่ง เดือนถึง สี่ เดือนที่ผ่านมานะ หรืออาจจะ หนึ่ง สัปดาห์ สี่ สัปดาห์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปรากฏขึ้นมาบนหน้าไพ่นะคะ ราศีนะคะที่ขึ้นมาก็จะเป็นราศีพิจิกนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ส่วนธาตุนะคะที่เด่นเลยก็คือธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟขึ้นมาสี่ใบเลยนะคะ แล้วก็เป็นธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดินนะคะ ตามลำดับนี้นะ แต่เจาะจงอ่ะมีแค่ราศีพิจิกนะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าความรู้สึกในตอนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไร ใบแรกขึ้นมาเป็นหนึ่งเหรียญนะ อัศวินถือไม้นะคะ The Magician ราชินีถือดาบ The Emperor ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ The High Priestess หรืออาจจะเป็นคนเกิดวันจันทร์ก็ได้นะ ห้าเหรียญนะคะ ห้าดาบ อืม แต่ห้าดาบใบนี้น่ะ มันมีนัยยะสำคัญนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ยอมกันใช่ไหมคะ แต่ว่าในตอนนี้ในความคิดและความรู้สึกของเขาน่ะ มันมีบางอย่างนะคะ judgment นะคะ ใบสุดท้าย มันมีบางอย่างที่ตัวของเขาเองอะอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณจริงๆค่ะ เราไพ่หนึ่งเหรียญในใบแรกเนี่ย ในความคิดและความรู้สึกของเขานะ มันเป็นความมั่นคงนะคะ ที่มันอยู่ในใจ ไม่ว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ใครจะเป็นคนทำตัวไม่น่ารักก็ตาม แต่ในความคิดและความรู้สึกของเขาน่ะ มันมีความมั่นคงในใจให้กับคุณนะคะ แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ในความสัมพันธ์มันจะดูอึมครึมนะคะ มันจะดูไม่ชัดเจนนะคะ มันจะดูเหมือนกับว่ามันเหมือนมันไปต่อกันได้ยากอะค่ะ แต่ว่าตัวของเขาเองอะก็ยังคงมีความรู้สึกสนใจในตัวของคุณอยู่ ตัวของเขาเองก็อยากที่จะให้เราอะค่ะ สามารถที่จะพูดคุยนะคะ เอ่อ ถึง ความสัมพันธ์ของเรานะคะว่าเรายังอยากที่จะไปต่อกันไหม เพราะบีอะเห็นอย่างหนึ่งนะว่า The Emperor นะคะที่ขึ้นมาตรงเนี้ยแม้ว่าบางครั้งนะคะอาจจะมีการพูดอะไรก็ตามอะค่ะที่เรียกว่าตามใจตัวเองสักหน่อยนะคะแต่จริงๆแล้วอะที่ทำไปก็เพราะรักจริงๆที่ทำไปก็เพราะมีความรู้สึกว่า ห่วงนะคะมีความห่วงใยมีความเป็นห่วงอะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่ตัวของเขาเองอะค่ะมีให้กับคุณนะคะว่าถ้าหากว่าเขาเป็นคนทำตัวไม่น่ารักและเขาเป็นคนแบบขี้หึงขี้หวงคุณมากเกินไปแล้วทำให้คุณอึดอัดตัวของเขาเองอะก็อยากจะบอกว่าอันที่จริงแล้วอะเขาแค่เป็นห่วงคุณเท่านั้นนะคะ แต่บีก็มองว่าก็ค่อนข้างที่จะเผด็จการนะคนที่ทำตัวไม่น่ารักในความสัมพันธ์นี้น่ะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าหลังจากที่สถานการณ์ของเรานะคะเอ่อมันมีการพักความสัมพันธ์กันไปนะหรือว่ามีการจบความสัมพันธ์กันไปอ่ะจริงๆแล้วตัวของเขาเองอะค่ะก็คิดว่าในช่วงของเดือนเมษาที่ผ่านมาน่ะ เขาก็อยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะเขาก็อยากที่จะเจอคุณนะเขาก็อยากที่จะให้เอ่อเราทั้งสองคนนะคะได้มีการปรับความเข้าใจกันนะคะแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันทำให้ตัวของเขาเองมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้พร้อมนะคะเพราะจากไพ่ที่บีเห็นมันมีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมา แล้วไพ่ห้าเหรียญใบเนี้ยค่ะมันก็เป็นห้าเหรียญในความรู้สึกที่ว่าตัวของเขาเองอ่ะก็ไม่มั่นใจจริงๆว่าคุยแล้วเนี่ยระหว่างเราอะค่ะมันจะสามารถที่จะเข้าใจกันได้จริงๆไหมแต่ถ้าหากว่าตัวของเขาเองนะคะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด เขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขาก็จะพยายามนะคะที่จะใช้เหตุและผลมากขึ้นเพราะในตอนนี้เขาเองก็ไม่ได้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะแปดดาบเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เขาก็อึดอัดเหมือนกันนะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเรานะแล้วเขาก็เหมือนกับหวังอะค่ะว่าเรื่องราวระหว่างเราอะมันจะสามารถที่จะคลี่คลายได้จริงๆแล้วเขาก็เหมือนรอจังหวะเวลานะคะเขารอจังหวะเวลาที่จะได้เจอกันเขารอจังหวะเวลาที่จะได้พูดคุยกันเพราะนะคะตัวของเขาเองอะมันก็มีความมั่นใจนะคะในใจของตัวเองว่า เขาก็ไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ อืมเขาก็ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เขาก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจจากคุณได้นะคะ แล้วสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดถ้าเขาเป็นคนทำให้คุณอึดอัดอะ เนาะอย่างที่บีพูดไปว่ามันเป็นเพราะความเป็นห่วงแล้วเขาน่ะก็จะพยายามนะคะที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองอะให้ดีมากกว่านี้แต่เนื่องจากว่ามันมีไพ่ The Magician ขึ้นมาน่ะบีก็มองว่าก็ค่อนข้างที่จะควบคุมยากสักหน่อยนะคะแต่เขาก็จะพยายาม แล้วตัวของเขาเองอะค่ะก็มีความรู้สึกว่า ก็ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะนะคะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่สำคัญกับใจของเขา แล้วก็ยังเป็นคนที่ตัวของเขาก็มุ่งหวังว่าในอนาคตอะค่ะ เรื่องราวระหว่างเราเนี่ยมันจะยังสามารถนะคะ ที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แล้วถามว่าตัวของเขาเนี่ยนะ จะนะคะ ขยับหรือว่ามีการพูดคุยเมื่อไหร่นะคะ สองวัน สองสัปดาห์ หรือว่า สองเดือนนะคะ ระยะเวลาประมาณนี้ เพราะว่าในตอนเนี้ย ถ้าเขาเป็นคนที่ทำตัวไม่น่ารักนะ เขาก็เหมือนกับกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะติดต่อคุณมาเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าจะมาพบมาเจอกับคุณเมื่อไหร่ดีนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ คุณทั้งสองคนอาจจะมีความอยู่ไกลกันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะมาเจอกันอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ มันก็ต้องมีการเอ่อวางแผนใช่ไหมคะ ต้องมีการจัดการในเรื่องของการงานนะคะ ต้องมีการเตรียมในเรื่องของการเดินทาง เตรียมในเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้นะคะ ให้มันมีความพร้อม เพราะฉะนั้นเรานะคะจาก ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณน่ะ บีก็บอกได้เลยว่า มันชัดเจนว่าเขามีความมั่นคงให้กับคุณ มันชัดเจนว่าเขาอยากที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณ นะคะ แล้วมันก็ชัดเจนว่าตัวของเขาเองยังต้องการนะคะ โอกาสจากคุณ แต่ถ้ากลับกัน นะ ถ้ากลับกัน ถ้าเป็นฝั่งคุณนะคะ ที่คุณเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงแล้ววางกรอบ เขาก็อยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณนะเข้าใจเขาหน่อย แล้วด้วยความที่เขามี The Emperor ขึ้นมา เขาก็ไม่ได้เจ้าชู้นะ เขาก็ไม่ได้มีใครนะ เขาก็อยากให้คุณน่ะนะคะ ยอมลงให้เขาบ้าง เขาอยากจะให้คุณน่ะเปิดใจแล้วฟังเหตุผลเขาบ้าง อยากจะให้คุณน่ะใจเย็นๆกับเขาบ้างนะคะ เพราะจากที่บีเห็นจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ ถ้าหากว่าเป็นคุณนะที่ทำตัวไม่น่ารักน่ะ เขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิม นะคะ ในความคิดและความรู้สึกของเขา เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิม เขาก็ยังมั่นใจว่า ต่อให้คุณนะคะ จะเป็นอย่างไรก็ตามอ่ะ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจไปจากคุณได้หรอกนะคะ ตัวของเขาเองนะ ก็ยังแอบมองแอบดูแอบส่องนะคะ ชีวิตของคุณอยู่ แล้วเขาก็หวังว่านะคะ คุณจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาได้นะคะ นั่นก็คือการที่จะยอมฟังนะคะ แล้วก็ เชื่อใจเขาอะนะคะ เชื่อใจเขามั่นใจในตัวของเขานะ เขาก็หวังว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนตรงนี้ให้กับเขาได้นะคะ อืม บีพยายามพูดให้เห็นในสองมุมมองนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงหรือว่าถูกเขาหึงเขาหวงก็ตามอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ว่านะคะ คุณจะเป็นใครก็ตามในความสัมพันธ์น่ะ สรุปเลยอะค่ะ ความคิดเราความรู้สึกของเขานั่นคือการที่ยังต้องการโอกาสกับความสัมพันธ์นี้ แล้วความมั่นคงในใจของเขาที่มีให้มันยังมั่นคงแล้วก็ชัดเจนเสมอนะคะ อืม มันยังมั่นคงแล้วก็ชัดเจนเสมอจริงๆค่ะ แล้วตัวของเขาก็หวังว่านะคะ ทุกอย่างระหว่างเราน่ะ มันจะยังสามารถนะคะ ที่จะ ไปด้วยกันได้จริงๆ นี่คือความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนะคะ อ่า เรามาดูพี่นางฟ้านะคะ ขอพี่นางฟ้าสักนิดหนึ่ง เขายังอยากมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันกับคุณจริงๆค่ะ เขาน่ะมีการอธิษฐานมีการขอพรด้วยนะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่อธิษฐานขอพรให้ความสัมพันธ์นี้น่ะ มันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ การให้อภัยนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ สามารถที่จะผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้นะคะ คุณและเขายังไงก็จะยังมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันอยู่นะ อ่า กับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนน่ะ บางคู่เนาะ อย่างที่บีพูดไปล่ะนะคะ ว่ามีความเป็นครอบครัวกันแล้ว คือความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนแล้วก็มั่นคงแล้ว แต่ถ้าหากว่าใครยังนะคะ ยังไม่ได้ เอ่อ เป็นครอบครัวกันนะคะ ไพ่ก็ออกมา ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการมั่นหมายแต่งงานนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณทั้งสองคนน่ะ จะได้ตกลงปลงใจกันแบบนั้นนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยล่ะ ไพ่ก็บอกว่ายังไงนะคะ ก็ต้องมีการเรียนรู้ศึกษาดูใจกัน ต้องมีการปรับความเข้าใจกัน ต้องมีการเปิดใจให้กันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูราศีเพิ่มเติมนะ ราศีมีนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบสอง คนที่เกิดวันที่ สิบสาม ค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ขอตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ หมายเลข เก้าสิบสาม หกสิบสี่ ห้าสิบสาม สามสิบเอ็ด สามสิบหก อืม เรื่องราวเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ จากไพ่ตัวเลขที่ขึ้นมาเนี่ย มันมีการยื้อนะคะ มันมีการดึง มันมีการรั้ง มันมีการไม่ยอมกัน มันมีการเอาชนะกันอยู่จริงๆค่ะ นะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยก็จำเป็นมากๆสำหรับการที่จะเปิดใจแล้วคุยกันตรงๆนะคะ เพราะคุณทั้งสองคนยังคงมีโอกาสที่จะได้จับมือแล้วไปด้วยกัน คือในตอนเนี้ย มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างก็ โดดเดี่ยวนะ ต้องบอกว่าต่างคนต่างก็อยู่เงียบๆในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้น่ะสามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามได้ในอนาคตนะ สามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่าฟันทุกๆอย่างไปด้วยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ก็ต้องให้อภัยกันแหละในความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ